วิธีบริหารเวลาขั้นเทพด้วย Google Calendar เคยเป็นกันไหมครับ รู้สึกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรทำไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหลังดี และสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง หรือรู้สึกว่าตัวเองบริหารเวลาที่มีอยู่จำกัดในแต่ละวันได้ไม่ดีเลย งั้นคุณก็เข้ามาถูกที่แล้วครับ เพราะในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพด้วยแอป Google Calendar รับรองได้ว่าถ้าใครนำไปปรับใช้ชีวิตก็จะ productive ขึ้นอย่างแน่นอนครับ อย่างแรกเพื่อให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนว่าทำไมต้องเป็นแอป Calendar หรือแอปปฏิทิน มันจะช่วยจบเรื่องของการบริหารเวลาได้ภายในแอปเดียวจริงๆหรอ ผมก็ต้องขอเริ่มจากเทคนิคการบริหารเวลาวิธีหนึ่งที่ได้รับการยอมรับจากผู้เชี่ยวชาญด้าน productivity หลายๆคน ที่แม้แต่พี่แท็บและวิหารอุตสาหะก็ยังใช้ นั่นก็คือ time blocking time blocking เนี่ยก็คือการจัดเวลาในแต่ละชั่วโมงของเราออกเป็นบล็อก ว่าในแต่ละช่วงเราจะทำอะไรทำนานแค่ไหน แล้วถ้าถามว่าทำไมมัน work ขนาดนั้น ผมก็ต้องขออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลยนั่นก็คือให้ทุกคนลองนึกภาพตารางเรียนครับ ตารางที่บอกว่าชั่วโมงนี้เราเรียนอะไร เรียนกับครูอะไร เรียนห้องไหน ตารางนี้แหละครับ คือตัวอย่างที่ดีมากของการทำ time blocking เพราะเราจะรู้เลยว่าแต่ละวันเราจะเรียนอะไรบ้าง ทำให้เราเห็นภาพทั้งอาทิตย์เลยว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราก็ follow ตารางนี้กันอย่างดีเลยถูกไหมครับ พอเรานำแนวคิดเรื่องการทำ time blocking จากตารางเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำในแต่ละชั่วโมงได้มากขึ้น รู้ว่างานไหนสำคัญ อันไหนทำก่อนหลัง และยังช่วยจัดสมดุลในชีวิตได้ด้วยครับพอเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะให้แต่ละช่วงเวลาเนี่ยเป็นกิจกรรมอะไรที่สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเรา และนั่นจึงทำให้แอป Google Calendar เหมาะมากๆสำหรับการเป็นเครื่องมือในการบริหารเวลาด้วย time blocking นั่นเองครับ โดยส่วนตัวนะครับผมได้ใช้เทคนิค time blocking บนแอป Google Calendar มาปีกว่าแล้ว ผมค้นพบว่าการจัดเวลาเป็นบล็อกแบบนี้เนี่ยทำให้ผมสามารถใช้เวลาโดยสูญเปล่าน้อยลงแถมยัง productive มากขึ้น เพราะผมจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าชั่วโมงนี้ของผมทำอะไร และจะพยายาม strict หรือยึดตามตารางเวลาที่ผมจัดขึ้นมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผิดจากช่วงก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง ที่แม้ว่าผมจะเขียน to do list เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ผมก็มักจะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ หรือทำอะไรจุกจิกก่อนเริ่มทำทุกทีเลยส่งผลให้งานที่ตั้งใจจะทำให้เสร็จในวันนั้นต้องเสียเวลาทำไปหลายวันทั้งที่ผมอาจจะทำมันให้เสร็จได้ภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำเห็นไหมครับว่าผมเป็นคนขี้เกียจมากแค่ไหนเพราะงั้นผมจึงพูดได้เต็มปากเลยว่า time blocking เนี่ยเป็นเทคนิคการบริหารเวลาที่ดีมาก และถ้าใช้เป็นประจำในทุกวัน เราก็จะเป็นคนที่ productive ขึ้นมาหลายเท่าเลยครับ เอาล่ะทีนี้ถ้าถามว่าแล้วเราจะเริ่มใช้ time blocking ยังไง ผมก็มีวิธีง่ายๆมาฝากกันครับ นั่นก็คือเราจะแบ่งกิจกรรมออกเป็น หก ประเภท แต่ละประเภทจะมีสีเป็นของตัวเอง โดยผมเสนอให้ใช้สีเหล่านี้กับกิจกรรมแต่ละประเภทแบบนี้นะครับ ก็คือสีฟ้าสำหรับงานหลักหรือคาบเรียนในแต่ละรายวิชา สีม่วงสำหรับกิจกรรมที่ต้องไปเจอคน อาจจะเป็นประชุมกลุ่ม นัดเจออาจารย์ หรืองานนอกบ้านที่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง สีชมพู กิจกรรมประเภท personal growth หรือการพัฒนาตัวเอง อย่างเช่นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเก่งขึ้น ดีขึ้นอะไรทำนองนี้ครับ สีแดงเป็นงานจำพวกไฟไหม้หรืองานด่วน โดยผมจะชอบใส่เป็นวันสอบ วันส่งงาน หรือสิ่งที่พลาดไม่ได้เลย ก็จะอยู่ในหมวดสีแดงครับ สีเขียวเป็นเวลาว่าง อย่างเช่น วันไปเที่ยวหรือวันเวลาพักผ่อน และสีสุดท้าย สีเทา เป็นงานเบ็ดเตล็ด เช่น ช่วงเวลาเดินทาง หรืองานเช็คอีเมล งานเล็กๆน้อยๆก็อยู่ในประเภทนี้ครับโดยผมมี tips การจัดตารางเวลาให้แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะใส่งานประเภท non negotiable หรืองานที่ไม่สามารถต่อรองได้ ยังไงก็ต้องทำลงไปก่อน ซึ่งแน่นอนว่าในฐานะนักเรียนอย่างเราเนี่ยงานประเภทที่ว่าก็คือคาบเรียน วันสอบ เวลาเดินทาง เวลาพักผ่อน ก็ให้ใส่มันลงไปเลยครับ จะเห็นว่ามันก็จะแน่นขึ้นมาทันที แค่งานประเภทต่อรองไม่ได้ก็แทบจะเต็มตารางอยู่แล้ว ทีนี้ก็ไปใส่งานประเภทสีชมพูต่อเลยครับ เช่นเวลาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง เวลาออกกำลังกาย และผมอยากจะย้ำว่าเราควรจะหวงแหนเวลาประเภทนี้เป็นพิเศษ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำนอกห้องเรียน ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้น ดีขึ้น productive มากขึ้นครับ จากนั้นก็ให้ไปใส่สีม่วงต่อเลยครับ ว่าเรามีนัดใครที่เกี่ยวข้องกับงานของเราไหม เช่น นัดทำงานกลุ่ม ประชุม หรือมีธุระอะไรกับอาจารย์หลังเลิกเรียนหรือเปล่า ก็ให้ใส่งานประเภทนั้นลงไปต่อได้เลยครับ และสุดท้ายก็คือสีเทาหรืองานเบ็ดเตล็ด เช่น ถ้าใครมีเสื้อต้องไปซัก ก็ให้ใส่ไปเวลาประเภทนี้ลงไปเลยครับ โดยเราจะไม่พยายามใส่ให้ตารางเต็มนะครับ เพราะเราจะเผื่อไว้สำหรับงานสีแดง หรืองานด่วนที่มักจะเข้ามาโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว หลักๆ tips ในการจัดตารางเวลาด้วย time blocking ผ่านสีก็จะประมาณนี้ครับ โดยทั้ง tips สีหรือตารางของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป และไม่จำเป็นต้องทำตามเหมือนผมเป๊ะก็ได้นะครับ เพราะอันนี้เนี่ยผมจัดตารางแบบคนที่เป็นนักศึกษาอยู่ ส่วนใครที่เป็นวัยทำงานก็สามารถนำหลักการเรื่องการจัดตารางเวลาด้วย time blocking ผ่านสีต่างๆ ไปปรับใช้ตามแบบของตัวเองได้ครับ เพราะหลักการพื้นฐานเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้ว ต่างกันแค่ว่าพอเป็นนักศึกษางานประเภทต่อรองไม่ได้ มันกินเวลาของเราไปแล้วเกินครึ่ง แต่สำหรับวัยทำงานเราเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะยืดหยุ่นกว่าเยอะเลยครับ และผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพกันมากขึ้นแล้ว ดังนั้นเพื่อให้คลิปนี้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ผมจะจัดตารางเวลาให้ดูกันแบบสดๆเลยครับ ว่าเมื่อผมจัดตารางเวลาเองด้วย time blocking ผ่านแอป Google Calendar มันจะออกมามีหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับทุกคนและนี่คือแอป Google Calendar และผมจะมาลองจัดตารางเวลาของผมด้วยการใช้เทคนิค time blocking ดู โดยตอนนี้ผมปิดเทอมอยู่นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่มีคาบเรียน แต่ว่าผมจะมาสมมุติว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าผมเปิดเรียนอยู่หน้าตาของอ่า time blocking หรือว่าตารางเวลาของผมเนี่ยจะเป็นยังไง ก็หลักๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอลบอันนี้ออกไปก่อนแล้วกัน โอเค อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือเราจะใส่เป็นในส่วนของตารางเวลาที่เป็น non negotiable หรือว่าเวลาที่ไม่สามารถต่อรองได้ ก็คือจะเป็นในส่วนของพวกคาบเรียน เวลาพัก แล้วก็เวลาเดินทางอะไรพวกนี้นะครับ โดยผมจะเรียนตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะครับ ก็ผมจะทำการใส่ตารางเวลา ก็คือใส่คาบเรียนเนาะว่าผมเรียนอะไรบ้าง ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเค หลักๆก็จะใส่เป็นพวกงานที่ต่อรองไม่ได้หรือว่า non negotiable ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเวลาเดินทาง คาบเรียน แล้วก็เวลาพัก ทีนี้ต่อไปอย่างที่ผมบอกไปว่า พอเราใส่งานที่ต่อรองไม่ได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการใส่เป็นในส่วนของเอ่องานประเภทสีชมพู หรือว่างาน personal growth งานเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง โดยแน่นอนว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการอ่านหนังสือหรือว่าการออกกำลังกาย ซึ่งผมจะออกกำลังกายในช่วงเย็นเป็นส่วนใหญ่ ผมก็จะใส่เวลา workout หรือว่าเวลาออกกำลังกายในช่วงเย็นตามนี้นะครับ แล้วโดยปกติเนี่ยผมจะออกกำลังกายในช่วง ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ หรือว่าอาจจะดึกกว่านั้น ซึ่งผมก็จะใส่เป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เลย เพราะว่าผมออกกำลังกาย ห้า วันต่อสัปดาห์นะครับ intense นิดนึงแต่ว่านั่นแหละครับ ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีสล็อตเวลาว่างอยู่ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราจะใส่ เราจะพยายามไม่ใส่ให้มันเต็ม เพราะว่าเราจะเผื่อไว้สำหรับงานสีแดงหรือว่างานที่เป็นงานไฟไหม้ ซึ่ง เวลาว่างพวกนี้ประมาณสักระหว่างช่วงระหว่างกลางวันเนี่ยผมจะใส่ ส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นเวลาสำหรับการเรียนเพิ่มเติมหรือว่าการทำ YouTube นะครับ ก็ผมก็จะใส่ลงไปนะครับ เป็นสีฟ้าเหมือนกัน ก็เป็นงานหลักเหมือนกัน ก็คือผมจะทำการใส่ว่า เอ้ย ผมจะมาเรียนเพิ่มเติม ช่วงเวลานี้ถึงช่วงเวลานี้ ทีนี้ผมจะพยายามเว้นช่องว่างระหว่างกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่า เอ้ย มันจะมีแก็ปเวลาสำหรับการทำอย่างอื่นบ้าง วันนี้ผมอาจจะ เอ้ย อยากจะทำ YouTube ผมก็ใส่เป็น YouTube เข้าไป โอเค ทีนี้เนี่ยผมก็จะปกติเนี่ยผมจะกินข้าวไม่ก่อนก็หลังออกกำลังกาย แต่ว่าผมจะใส่ไปก่อนแล้วกันแล้วเวลานี้ผมกินข้าวกินดินเนอร์ อ่า ผมก็ใส่เป็นสีเขียว แล้วก็ผมใส่ตรงนี้ก็ได้ อืม แล้วก็หน้าตาของ Schedule หรือว่าตารางเวลาของผมก็จะประมาณนี้ คือผมจะบอกว่าเราไม่มีทางทำได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่าเราพยายามจัดเวลาขึ้นมาไว้ก่อน เพราะว่าพอเราจัดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีแนวโน้มที่เราจะทำตามตารางเวลาที่เราจัดมากขึ้นมากกว่าการที่เราใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีการกำหนดตารางเวลาว่าเอ้ยเราจะทำอะไรในช่วงเวลาไหน ซึ่งผมขอแนะนำว่าเราควรที่จะจัดตารางแบบนี้ไว้เพื่อจะได้เห็นภาพของตารางทั้งอาทิตย์ว่าเราจะทำอะไรใช้เวลานานเท่าไหร่ในแต่ละกิจกรรมครับผม และอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ในช่วงปิดเทอมเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีคาบเรียน ดังนั้นผมจะมาโชว์ให้ดูว่าผมจัดตารางเวลาของตัวเองยังไงในช่วงของปิดเทอม ซึ่งโดยหลักๆแล้วเนี่ยผมก็จะทำอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็มีทำคลิปวิดีโอ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ไปเจอเพื่อนแฮงเอาท์อะไรก็ว่ากันไป เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าตารางเวลาของผมในช่วงปิดเทอมเป็นยังไงบ้าง ก็โดยปกตินะครับผมก็จะทำ อ่า YouTube นะครับ งานวิดีโอเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวันในช่วงปิดเทอม ผมก็จะใส่เป็น YouTube ก็คือผมจะทำ เก้าโมงถึงเที่ยง เหมือนกับตารางเวลาของพนักงานประจำเลย ก็คือเริ่มงาน เก้าโมง แล้วก็ออกงานประมาณสักช่วงเย็นๆใช่ไหม ผมก็จัดตารางเวลาขึ้นมาใกล้เคียงกับพนักงานประจำเลย เพื่อเป็นการฝึกตารางเวลาหรือว่าการใช้ชีวิตแบบพนักงานประจำไปในตัว ผมก็จะทำงานประมาณ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ ผมจะทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงเสาร์ อันนี้ก็คือเป็นการจัดตารางเวลาคล้ายๆกับตารางงานของพนักงาน Flash ก็คือ เก้าเก้าหก แต่ว่าผมจะไม่ได้ทำงานถึง สามทุ่มนะครับ เก้า เก้าเก้าหก ก็คือ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม หก วันต่อสัปดาห์ แต่ว่าผมจะไม่ได้ทำถึง สามทุ่มแน่นอน เพราะว่าผมแน่นอนว่าคือก็ไม่อยากทำงานให้มันหนักขนาดนั้นถูกต้องไหม ก็อยากจะมีเวลาพักผ่อนหรือว่าเป็นเวลาส่วนตัวบ้าง ผมก็จะทำงานถึงแค่อาจจะเป็น เก้าโมงถึงสี่โมง เก้าโมงถึงห้าโมงอะไรประมาณนี้ครับผม ทีนี้เนี่ยผมก็จะทำงานถึงแค่ตอนเที่ยงแล้วก็ผมก็จะไปกินข้าว กินข้าวเที่ยงพักประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ทีนี้หลังจากที่ผมพักเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมาใส่เป็นช่วงเวลาที่ผมมาทำงานต่อ ก็คือผมจะต่ออีกประมาณสักเอ่อสามชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมง ผมก็ใส่ไปเลยครับ ก็ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงประมาณสักช่วง สี่โมง ก็จะได้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมง ก็ถือว่าโอเคกำลังดี โอเค ทีนี้ผมก็กำหนดเวลาสำหรับการเอ่อทำ YouTube การกินข้าวใช่ไหม แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมก็จะมีการออกกำลังกายเช่นเคย ประมาณช่วงห้าโมงถึงหกโมง อย่างวันนี้ผมก็มีนัดออกกำลังกายกับโค้ชตอนห้าโมง เพราะงั้นเนี่ยผมก็จะใส่มันลงไปเลย ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปผมออกกำลังกายตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่เรียงไปเลยครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงถึงหกโมงเย็น โอเค อันนี้ก็เป็นตารางคร่าวๆนะครับ และทีนี้เนี่ยผมอาจจะใส่เพิ่มเติมว่าเอ้ยช่วงเช้าผมมีกิจกรรมอะไรไหม หรือว่าช่วงเย็นถึงช่วงค่ำเนี่ยผมมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ผมก็ค่อยใส่ไปทีหลัง โดยวันอังคารวันพุธอะไรเงี้ยผมอาจจะมีนัดกับเพื่อนผมก็อาจจะใส่เป็นสีม่วงในช่องว่างช่องใดช่องหนึ่ง แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยตารางเวลาของผมก็จะยึดหลักตามประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าแต่ละคนสามารถนำไปปรับใช้ตามแบบตามงานของตัวเองได้เลย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีงานไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องทำตามผมเป๊ะๆแต่สามารถที่จะนำหลักการพื้นฐานตรงนี้เนี่ยไปลองไปปรับใช้กับตารางเวลาของตัวเองได้ครับอ้อแล้วก็มีอย่างหนึ่งครับผมลืมบอกไปก็คือเราจะใส่ช่วงเวลานอนไว้ด้วย คนเราเนี่ยกำหนดเวลาตื่นใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่เคยกำหนดเวลานอนเลย ซึ่งผมก็จะมีการกำหนดตารางนอนไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือผมจะใส่เป็นสีเทาอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นช่วงเวลานอนของผม ก็ผมจะนอนแต่สี่ทุ่มแล้วก็ตื่นตอนตีห้าครึ่งผมก็ใส่ลงไปเลยว่าเรานอนเวลานี้ตื่นเวลานี้แล้วก็เราจะมีเวลาที่เหลือในแต่ละวันเนี่ยทำอะไรบ้างตั้งแต่ห้าครึ่งจนถึงประมาณสี่ทุ่ม ซึ่งก็จะทำให้เราบริหารเวลาแล้วก็จัดการเวลาได้มีความชัดเจนมากขึ้นด้วยครับ
และนั่นก็คือเทคนิคการบริหารเวลาด้วย time blocking ผ่านแอป Google Calendar ที่ผมนำมาฝากให้กับทุกคนในวันนี้ครับ ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองใช้วิธีนี้มาก่อน ดูจบคลิปนี้แล้วก็ลองใช้แอป Google Calendar สำหรับการบล็อกเวลาของเราขึ้นมาดูครับ และพยายามทำตามให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วคุณจะรู้เลยว่าการทำ time blocking ผ่านแอป Google Calendar จะเปลี่ยนวิธีการใช้เวลาของคุณไปได้มากขนาดไหน เพราะงั้นวันนี้อย่าลืมทำ time blocking กันนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ต่อไปกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการบริหารเวลาดีๆอยู่ด้วยนะครับอย่าลืมดื่มน้ำเยอะแล้วก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ